สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
เอ่อคนที่เป็นร่างทรงเนี่ยเกิดมาเพื่อมาโปรดมนุษย์นะ มนุษย์ที่หมดกำลังใจสิ้นหวัง ไม่มีทางเดินไม่มีทางออก ถามว่า <coughs> มันเป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่ง มนุษย์เราเนี่ยอยู่ได้เพราะมีกำลังใจอยู่ได้เพราะมีความหวัง ในโลกเนี่ย แม้ว่าคนจะมองว่าเรื่องเรื่องร่างทรงไร้สาระนะบางคนเขาก็มองนะว่าร่างทรงนะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเนี่ย บางบางคนนะมารับขันกับผมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมก็นั่งฟังนะ ผมก็คิดในใจแหละว่ามันเหมือนรู้อะรู้หลายๆอย่าง ผมอาชีพคนคนทรงเนี่ยโดยจริงแล้วมันคล้ายๆคน คนเหมือนกับคนหลอกคนนะแต่จริงๆไม่ได้หลอกนะ มันเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพที่ลี้ลับอะนะไม่สามารถที่จะ พิสูจน์อะไรได้เต็มร้อยเพราะว่ามันคือสแกนเนอร์เป็นเรื่องของพลังจิตโดยตรง
เรารู้เป็นการที่ว่าถ้าคนประเภทเดียวกันจะรู้กันและเข้าใจกันนะ
ใช่แต่ถ้าคนที่ที่ไม่ใช่ประเภทเดียวกันคือนอกประเภทก็คือว่าไม่ใช่พวกบำเพ็ญไม่ใช่คนทรงนะ มัวแต่แบบว่า
เคยเคยเคยถามอาจารย์เหมือนกันช่วงนั้น เรียนโหราศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วถามอาจารย์ ไปคำถามหนึ่ง เขาตอบมาว่าโอ้อย่าคิดเป็นแบบวิทยาศาสตร์สิ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีวิทยาศาสตร์กับโหราศาสตร์หรือว่าศาสตร์ลี้ลับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์โดยการใช้ร่างทรงเนี่ย
มันไปด้วยกันไม่ได้
ใช่ใช่มันไปด้วยกันไม่ได้
โดยเทคนิคมันไปด้วยกันไม่ได้ในบางข้อ
วิทยาศาสตร์กับความเชื่อบางทีมันก็อ่อนไหวนะเส้นบางๆกั้น
อืม เอาละเดี๋ยวจะบูชาครูก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดให้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายา
ติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีโคงคาม พระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมา
ชาลิติ
นามาพาธานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม เทตยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิยัง โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ เทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอมสีคเนสายนามหา โอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหา คือ คนเนี่ยที่เป็นคนทรงเกิดมาเนี่ยมีหน้าที่ทุกคน แต่แค่เพียงทุกคนจะยอมทำหน้าที่ตรงนั้นไหมเพราะทุกคนบางคนเกิดมาแล้วติดกับโลกติดกับโลกในที่นี้คือไม่ชอบการปฏิบัติธรรมไม่ชอบการนั่งสมาธิไม่ชอบการที่จะมาช่วยผู้คนเพราะมันลำบากมันยากนะแต่ถ้าไม่ศึกษาศาสตร์ก็คงอยู่ลำบากติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาธิการลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถาม
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก คือทำไมเราถึงมาทำตอนนี้ผมบอกได้ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาในโลก ล้วนมีกรรมเขาเรียกว่ากรรมเก่า กรรมเก่าในที่นี้มีทั้งดีและไม่ดีแต่ถ้าในกรรมดีนี่ก็คือว่าคุณน่ะ
อืม
ถ้าคุณมาจากสวรรค์จริงเป็นเชื้อสายเทพจริงคุณจะมีความรู้สึกอยากสวดมนต์อยากนั่งสมาธิ อยากปฏิบัติธรรม
อืม
<coughs> ถามว่าเพราะอะไรเพราะมันชินมันชินกับสภาพอย่างนั้นมันชินกับการการก่อบุญก่อวาสนาชินกับการเป็นปราชญ์และอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับว่าคุณเกิดมาเนี่ยมันมีหน้าที่จำเพาะจำหน้าที่จำเพาะในที่นี้ก็คือของผมนะ มารอรอมอบขันครูให้คนหน้าที่ของผมนะส่วนตัวผมคือตรวจเทพแล้วรอมอบขันครูให้คนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของเขาตัวเราต้องทำหน้าที่ไปเรื่อยๆถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเรื่องเรื่ององค์เทพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้โดยตรงซะทีเดียวในที่นี้ก็คือว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยการ เชื่ออย่างเดียวแต่ต้องพิสูจน์ด้วยการปฏิบัตินะหลายๆร่างหลายๆคนเนี่ยพยายามถามผมพยายามคุยกับผมเรื่องอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชผมเข้าใจเรื่องอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช <coughs> ถ้าไม่สั่งสมบารมีตรงนั้นมาเรื่ององค์เทพมันก็ไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ว่าในเมื่อคุณเกิดมาแล้ว ร่างร่างทรงเนี่ยมีหน้าที่เหมือนกับว่าคนที่ไร้ซึ่งความหวังคนที่ไม่มีไม่มีหลักทางใจ
กำลังใจ
ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ
อืม
คนพวกนี้ต้องเข้ามาหาเข้ามาหาเพราะอะไรเพราะว่าเขาเองก็จิตใจกระสับกระส่ายอยากจะได้คุยกับองค์เทพตัวเป็นๆนะการที่จะได้คุยกับองค์เทพตัวเป็นๆเทพองค์เทพเป็นตัวเป็นๆอยู่ที่ไหนผมเนี่ยไปไหว้มาแล้วร้อยกว่าเทวาลัยนะไปตามหามาแล้วพันกว่าที่แต่ทำไมผมไม่ได้เจอองค์เทพตัวเป็นๆนะเขาสักทีนึง
หมายถึงใครคะ
ก็พวกคนที่แบบไปกราบไปไหว้มีความศรัทธาจริงไงอยากจะเจอกับร่างทรงองค์เทพ บางทีไปตามเทวาลัยแล้วก็ไม่ได้มีจะจะมีร่างทรงในเทวาลัยก็ก็ใช่นะมันไม่ใช่มีนะบางทีในเทวาลัยก็มีแต่เทวาลัยก็มีแต่บางที่อ่ะไม่มีเทวาลัยแต่ก็มีร่างทรงอยู่ก็มีอันนี้มันแล้วแต่เพราะว่าการถือกำเนิดเกิดมาแต่ละคนนั้นมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน
อ่ะก็อย่างที่เนี่ยค่ะ มีร่างทรง
อืม
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
คือ ใช่ คือ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์พูดชัดๆอีกทีหนึงเลยอาจารย์ท็อปไอ อ่ะ
คือปัญหามันก็คือว่า
ค่ะ
การที่คนเกิดมาเนี่ยถามว่าคนที่เป็นคนทรงเกิดมาเพื่ออะไรหนึ่งเกิดมาเพื่อต่อบุญให้เราเทพพรหมเทวดานะ
สองมาโปรด
สอง อืม
โปรดใครคะ
โปรดลูกหลานที่อยู่บนเมืองมนุษย์เพราะมีลูกหลานหลายๆคน
ทุกข์
ที่ทุกข์และไม่มีไร้ซึ่งพ่อแม่พ่อแม่ในที่นี้ก็คือพ่อแม่ในฝ่ายเทพซึ่งจากหายไปนานแล้วนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคนนี้ต้องตามหาถามว่าตามหาเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อให้เขาคอยแก้ไขปัญหาคอยเป็นที่พึ่งพา
อืม ที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืมอืมอาจารย์โอเล่าเลยอ่ะ
อืม เอาก็ช่วยเสริมไงพูดไปสิ
<coughs> จะให้โอเล่ามั่งเพราะอาจารย์โอเนี่ย
ไม่เอาไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย
คือที่พึ่งพาที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจบางคนเนี่ยกำลังใจตกบางคนน่ะเป็นโรคประสาทบางคนคิดมากบางคนไร้ซึ่งที่พึ่งบางคน
อืม
มีธุรกิจใหญ่โตมโหฬารแต่หมุนไม่ทันจำเป็นจะต้องขอเบิกบารมีด้านบนเพราะฉะนั้นร่างทรงองค์เทพหรือคนที่สามารถติดต่อกับเราเทพพรหมเทวดาได้จึงต้องมีหน้าที่ในการที่จะโปรดคนโปรดคนในที่นี้คืออะไรทำให้พรนั้นสำลิดนั้นประสิทธิ์เป็นจริง ประสิทธิ์เป็นอืม
มีมีลูกศิษย์คนหนึ่งของเราเนี่ยเขายอมรับเลยว่าเขาเงินฝืดนะคะ
อืมอืมอืม
แต่เขาก็พยายามที่จะ เออเขาเรียกอะไรณตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยากจะมาอยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ยคล้ายๆอาจารย์อะ
อืมอืม
คือเขาก็ยอมที่จะเอ่อเช่าบูชาเครื่องรางของขลังไปหรือว่าจะเอาให้อาจารย์หาเสียงครูให้หรืออะไรเงี้ยต่างๆนานาเนี่ย
อืม
นะอาจารย์ก็หวังเพียงแค่ว่าถ้าเขาเนี่ยเงินฝืดนะอย่างที่ดวงเขาบอกจริงนะ แล้วเราจะเราก็เปิดไพ่เขาเนี่ยเขาก็เปิดไพ่เองด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเราก็พร้อมจะโปรดให้เขาเนี่ย ได้มีเงินมากขึ้นมีรายได้จากการดูดวงใช่ไหมอาจารย์ท็อป
คือมัน
แล้วก็มีรายได้จากการที่ว่า อ่าถ้าเป็นแบบข้าราชการเงินเดือนน้อยเนี่ยก็ขอให้แบบมีงานเสริมขึ้นมาอีกสักงานหนึ่งบางทีอาจจะช่วยเหลือคนได้ด้วยแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองให้เกิดเกิดอาชีพเสริมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือโลกเนี้ยผมบอกได้แค่ว่า
ค่ะ
มีหลายมิติมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ซ้อนกันอยู่ และ สิ่งที่สำคัญที่สุดคนที่เป็นครูบาอาจารย์คือร่างทรงที่มาก่อนเนี่ย จำเป็นจะต้องอนุบาลดูแลร่างทรงเล็กทั้งน้อยใหญ่เนี่ยเหมือนเหมือนเรือนาวาลำหนึ่งนะครูคนหนึ่งเนี่ยหรือครูสองคนก็ตามนะเหมือนเป็นหัวเรือคอยพาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยที่ลำบากยากแค้นในที่เนี้ยหรือว่าช่วยคนไม่ได้เนี่ยผมเองก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้อนุบาล หลายคน มาดูผมแล้วจากไปแต่จากไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากำลังใจไม่พอหนึ่ง หลายคนมาแล้วก็ผมแนะนำให้เรียนรู้ไพ่ยิปซีก็เอานะพอเอาวิชานี้ไปได้เสร็จก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ
บอกว่าบางทีเนี่ยครูมันเหมือนเรือจ้างก็จริงแต่ว่าถ้าครูดีอ่ะบางคนเขาบอกว่าเขาไปรับขันที่อื่นมาเสร็จแล้วเขาไม่สามารถโตได้ แต่ว่าทางเราเนี่ยไม่เคยปิดบังห่วงวิชานะบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเราพยายามช่วยเต็มที่ทุกคนถามว่าช่วยเพราะอะไรคนที่เป็นร่างทรงอ่ะจำเป็นว่าจะต้องมีคนที่เป็นร่างทรงด้วยกันเนี่ยหล่อเลี้ยงจิตใจ
อืม
เพราะบางคนเนี่ยก็ข่มกันน่าดูเลยไม่อยากให้ร่างทรงใหม่ขึ้นมาขึ้นมาแทนตัวเองแต่ผมไม่เคยหวงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะผมก็ต้องจากโลกไปถ้าจากโลกไปเนี่ยอย่างอาจารย์โอ้ก็ต้องจากไป
อืม อืม
อาจารย์โอ้ก็จำเป็นจะต้องสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาสายเลือดใหม่ก็คือหมอดูใหม่ๆอายุน้อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อมาจรรโลงโลกแทนเราเพราะวันหนึ่งเราไม่อาจจะอยู่โลกนี้ได้ตลอดนะเพราะเรามีอายุเนี่ยอายุขัยทุกคนเนี่ย มีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีต้องจากไปจนหมดบางทีก็ร้อยปีก็แล้วแต่คนนะถ้าอายุยืนเผ่าพันธุ์อายุยืนอย่างเงี้ยก็จะอยู่นานหน่อยเผ่าพันธุ์ช้าอายุไม่ยืนอย่างตาผมเนี่ยหกสิบแกก็ไปแล้วอันนี้จริงๆนะเป็นกันหมด
คุณยายโอ้เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบสองนี่แหละ
ก็เป็นกันหมดทุกคนนั่นแหละคือเรามีเรามีที่อ่าเรามีความ
หลักเก้าใช่ไหม
ใช่
หลักเก้าใช่ไหม
เรามีความตายเป็นที่พึ่งเรามีความตายเป็นที่สุดท้ายรู้แต่ว่าในการสร้างร่างทรงองค์เทพใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยนะถามว่าเกิดมาเพื่ออะไรมันมีหน้าที่หมดทุกคนแต่แค่เพียงว่าใครจะจับให้เข้ารูปเข้ารอยร่างทรงบางคนนะมีความสามารถทางด้านการดูดวงแต่ว่าไม่มีใครไปดึงเขาขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกลัวว่าเขาจะขึ้นมาแทนปรากฏว่า
อืม
ผม
มาหาเรานี่สิ
ผมไปเจอมาแล้วเป็นคน
จะส่งเสริมไหมล่ะ
ไม่ผมไปเจอมาแล้วเป็นคนแก่
อืม
คนแก่ที่ไม่เรียนหนังสือไม่เอาอะไรเลยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็เลยต้องปล่อยเขาไปตามยถากรรม คือมันโลกแล้ว
เอาแล้วเขาจะทำอะไรอ่ะที่ว่าเขาไม่เอาอะไรเลยอ่ะเขาจะทำอะไร
แต่เขาไม่เอาเลยเลยก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่เขาจะทำอะไรเขาจะทำอะไร
เขาบอกเขาอยากจะให้คนน่ะยอมกราบยอมไหว้เขาโดยที่ว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่บนตำหนักอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วเขามีความสามารถอะไรคะ
ไม่มี
เอาแล้วทำไมอ่ะยาย
สวดมนต์ผมก็ถามเขาว่าสวดมนต์เป็นไหมเขาบอกสวดมนต์ไม่ค่อยเป็นทำอะไรเป็นมั่งวะ
ใครเนี่ยอยากจะรู้จัง
มีป้าแก่ๆอายุหกสิบเจอเมื่อก่อนผมเจอแกบ่อยแล้วผมถามแก
อืม อ๋อเขาอยากเป็นร่างทรงเหรอ
เขาเหมือนอยากเป็นซะมากกว่าในความรู้สึกของผมนะผมก็บอกว่า
อืม แล้วแล้วเขารู้ไหมว่าจะเป็นได้ยังไง
ผมไม่รู้ดิบางคนผมก็สอนขึ้นบางคนผมก็สอนไม่ขึ้นถามว่าไอ้ที่สอนไม่ขึ้นคืออะไรหนึ่งจริตรั้น สองมีมานะฉันเก่งฉันสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองฉันสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองโดยที่ว่าไม่มีครูบาอาจารย์
อืม เฮ้อ
ไม่มีไม่มีหัวเรือตราบใดที่ที่ร่างทรงนั้นอ่ะไม่มีหัวเรือไม่มีหัวเรือหนึ่งไม่มี
หางเสือล่ะหางเสือ
ไม่มีทุกอย่างอ่ะ
อืม
คือพูดง่ายๆไม่มีหัวเรือไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันไปไม่ได้ไกลหรอกครับมันไกลมันไปได้แค่ปากอ่าวแล้วก็ถอยกลับปากอ่าวแล้วถอยกลับ
อาจารย์พูดคำว่าหางเสือคืออะไรรู้ป่ะเหมือนแบบ
อืม
หางเสือเรือ
คอยคุมไง
คอยคุมไงว่าจะเรือจะหันหัวไปทางไหน จะไปในทิศทางไหนดี
อืม
อันเนี้ยคลองมันต้องเลี้ยวอ่ะถ้าเกิดคุณไม่หันหางเสือคุณก็ชนฝั่งไง อืม
ส่วนมากอะที่ผมเจอนะที่แบบว่าจะคิดได้ร่างทรงจะคิดได้ก็รอเข้าไปห้าสิบหกสิบห้าสิบเจ็ดเงี้ยหกสิบอย่างเงี้ยมาคิดนะยอมรับความเป็นครูผมรู้ผมอายุน้อยกว่าแล้วผมมาประกอบขันให้พวกคุณนะผมเข้าใจนะเรื่องว่าอายุคุณไปไกลกันแล้ว
ค่ะ
บางทีอะ บางคนอายุ
แต่ประสบการณ์อะไรอาจารย์ท็อปมากกว่าไง
ใช่ คือประสบการณ์มากกว่าก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ
อืม
ดึงหางเรือขึ้นมาเยอะมากเลยคือว่าอนุบาลร่างทรงดูแลร่างทรงมาก็เยอะมาก แต่ร่างทรงส่วนใหญ่จะดื้อดื้อคืออะไรรู้ไหม
อืม
มันมันอยู่ในใจอาจารย์ทุกคนนะ
คือเอาเอาเป็นว่าทุกคนมีอีโก้ใช่ไหม
ความ ใช่ทุกคนมีอีโก้
ก็ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมาถึงได้ขั้นนี้แล้วก็น่าจะเก่งละพอดูเหมือนกันอะแต่ลืมไปว่าครูเนี่ย
มี อืม
คือต้องให้ความเคารพครูด้วย ให้เกียรติครูนะคะ
เวลาไม่เวลาครูเตือนอะไรอะต้องฟังเพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งมีคันมีคนคนหนึ่ง
อืม อืม
ผมสอนวิชานะเมตตาให้เขาไปแต่เขาไปทำไม่ดีนะสุดท้ายอ่ะตำหนักก็ล่มลงไปผมบอกว่าผมก็บอกเขาว่าถ้าหลังจากนี้ไปนายยังทำตัวอย่างนี้อีกต่อไปตำหนักนายจะล่มสลายก็ล่มสลายจริงๆล่มสลายไปเลยแล้วก็ไม่มีชื่ออยู่ในบนตำหนักเลยหุ่นรูทรงฤาษีอะไรเงี้ยก็โดนเอาไปทิ้งหมดเลยแม่แม่เขาเอาไปทิ้งหมดเลยในความรู้สึกของผมผมก็บอกเขาแล้วว่าตั้งแต่แรกว่า ถ้าหากว่า
อย่าทำผิดศีล
อย่าผิดศีลถ้าเราเป็นคนคนถ้าเราเป็นคนดีนะ เราเป็นคนดีนะร่าง
อยู่ได้ยาวๆใช่ไหมจ๊ะทอม
อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าคนไม่ดีเขาก็มีอันเป็นไปของเขาเอง
คือผมบอกให้นะ คนไหนอ่ะที่เป็นร่างทรงอ่ะแล้วไม่ไม่ได้ทำความดีไว้เลยหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้สนใจสิ่งที่ครูพูดอ่ะ มันมันล่มไปมันล่มบ่อยมากผมเห็นนะ ถ่ายในเฟซถ่ายอะไรถ่ายรูปเสร็จแล้วบอกว่าสนใจองค์ไหนมาบูชาไปได้เลยอย่างเงี้ย
เนี่ยอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปอาจารย์โอนะยังรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอยังต้องศึกษาธรรมะขัดเกลาจิตใจอะไรอีกเยอะเลยค่ะแล้วก็
อืม
อ่านธรรมะทุกวัน
อืม
ต้องสวดมนต์ต้องนั่งสมาธิอยากจะสวดมนต์ให้ได้เยอะๆอยากจะนั่งสมาธิให้ได้เยอะๆยังยังไม่พอใจกับตรงนี้อยากจะเหมือนกับว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ก็มีเวลาก็ต้องสวดอาจารย์ท็อปสวดทั้งวันน่ะ
อยากจะเป็นอย่างเงี้ยคืออยากจะดีอยากจะเป็นคนดีอยากจะใฝ่ในเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้ได้ฟังมงคลชีวิตนะเราก็เออใช่ เออรู้นะว่าเออเหล้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องกินมันเรารู้ใช่ไหม
ก็ไม่มีใครยุ่งเราไม่ได้ยุ่งอืม
เออเรื่องของการผิดลูกผิดเขาผิดลูกผิดเมียเขาอันนี้เรารู้ดีแล้วก็เราต้องละหรือว่าเรื่องของการที่เราโกหกเนี่ยมันไม่ดีเราก็ต้องไม่โกหกอันนี้เราก็รู้ ท่านท่านก็พูดอ่ะอาจารย์อาจารย์ในในใน YouTube อะค่ะฟัง ฟังท่านฟังก็เออ ก็ดีเหมือนกันเอออย่างนี้เราอยากฟังบ่อยๆเราชอบอย่างเงี้ยอาจารย์ท็อป
มงคลสามสิบแปดประการไง
ใช่
เราคือมีสิ่งหนึ่งผมจะพูดให้ฟัง ตำหนักไหนที่ครูมีศีลธรรม ครูวางตัวอยู่ในสิ่งที่ตัวเองควรทำ ตำหนักนั้น โตแล้วก็มีคนนับถือเยอะ มีคนรวยๆทั้งนั้นเลยมีหน้ามีตาในสังคมมานับถือแต่ถ้าตำหนักไหนก็ตามไม่ดำรงอยู่ในศีลในธรรมไม่อยู่ในการเพียรภาวนา ไม่อยู่ในการสร้างบารมีตำหนักนั้นก็จะล่มสลายไปเองผมเห็นเยอะมากเลยตำหนักที่ล่มสลาย
อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยถามว่าผมเห็นมาเยอะไหมเห็นเยอะมากเยอะเพราะอะไรอัตตาความเชื่อมั่นในตัวเองนะและการไม่ไม่ฟัง
เห็นแล้วก็ต้องใช้เขาเป็นครูเนาะอาจารย์ท็อปนะ ต้องเห็นผิดเป็นครูเนาะ
อืมผมไม่ใช้เพราะว่าผมผมถือ
ใช่ไหม เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่าเขาเนี่ยทำให้เราดูเป็นตัวอย่างว่าเขาทำแบบนั้นนะเขาถึงจะเป็นแบบนั้น เขาจะมีอันเป็นไปแบบนั้นเราก็ไม่ต้องทำตามเขา
ผมถือศีลห้าเป็นครู
อืม
เพราะว่าศีลห้าเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดเลย คือถ้าถ้าศีลห้าไม่ได้เนี่ยสุดท้ายจะล่มสลายจนหมด
ค่ะ
ทุกอย่างเลย มันจะล่มไปเองหมด ถ้าเราไม่อยู่ในศีลห้าเราเราไปวุ่นวายคนภายนอกโลกภายนอกอะเราจะเสียหายผมเจอเยอะมาก
เออจริงนะถ้าเกิดว่าคนเราที่ต้องทำงานกับคนเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีการทำบาปหรือทำกรรมอะไรไว้อะหรือว่าคนที่แบบถ้าถ้าไม่อยู่โลกส่วนตัวคนตัวเด็กคนแบบทำงานเป็นเจ้านายตัวเองไม่ต้องแบบไปทำงานร่วมกับใครเยอะอย่างเงี้ยจะทำให้เหมือนกับว่าผิดน้อยอะ
โตเร็วมีความพัฒนาเร็วเจริญเร็วถามว่าเจริญเร็วโตเร็วเนี่ยการที่ใครจะนับถือเราสักคนหนึ่งหรือว่าคนจะนับถือคนทรงสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
หนึ่ง คุณวางตัวดีหรือยังสอง
อืม
อยู่ในศีลธรรมพอยังสาม มองเห็นหลักจริงไหม
อืมหลักจริง
ถ้าหลักจริงในที่นี้ก็คือคุณเรียนโหราศาสตร์จริงไหม
ค่ะ
คุณเรียนสแตทจริงไหมคุณเรียนโหราศาสตร์ไทยคุณเรียนไพ่ยิปซีคุณเรียนอะไรที่มันเป็นหลักวิชาที่มาสามารถคำนวณมายืนยันได้ว่าสิ่งเหล่าที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงมาแล้วนะถ้าคุณไม่มีวิชาการตรงนี้มันจะทำให้คุณอยู่ยาก
ค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าคนเขาจะมาคอรหาว่าหลอกหลอกคนได้อันนี้ผมพูดจริงๆนะ คือด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายสิบปีแม้กระทั่งผมอยู่ทุกวันเนี่ยในผมทำรายการอยู่ตรงเนี้ย เมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มารับขันกับผมนะผมก็บอกว่าผมกลัวสิ่งหนึ่งว่าแฟนคุณจะหาผมว่าไปหลอกคุณ พูดอย่างนี้ใช่เสร็จแล้วจริงเขาโทรกลับมาหาผมผู้หญิงโทรกลับมาหาผมเองนะแล้วเขาวันที่เขามารับขันเสร็จแล้วเขากลับไปถึงบ้านอีกวันหนึ่งเขาบอกว่าแฟนของหนูบอกว่าอาจารย์เหมือนอาจารย์จะหลอกเนี่ยระวังอาจารย์หลอกบอกงี้ผมพูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าผมหลอกผมอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้หรอกผมพูดแค่นี้นะ
อืม
ผมอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้แต่ที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะผมจริงใจทำจริงใจทำคืออะไรหนึ่ง ผมอยู่กับที่ผมไม่เคยออกไปเรียกใครมาให้มาทำพิธีอะไรกับผม สอง ผม ดำรงด้วยการสวดมนต์สามมีอะไรเนี่ยเจตนาดีสั่งสอนทุกคนในหลักของความเป็นจริง แค่นี้เอง นะปะนะคือถ้าเราอะ รักลูกศิษย์เราเราก็ต้องบอกลูกศิษย์เราว่าเอาวิชาไพ่ยิปซีไปเรียนนะเอาความรู้ไปศึกษานะเรียนรู้ตลอดเวลานะแล้วจะอยู่รอดนะอย่าอย่าทรงอย่างเดียวบอกว่าเพราะทรงเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะว่าหาคอรหาได้เพราะว่ามันไม่มีตัวหลักการพอไม่มีตัวหลักการเสร็จมันทำให้คุณเสียหายผมพูดแค่นี้นะ
อืม
หลายๆครั้งหลายๆหนผมบอกคุณด้วยความรักและหวังดีแต่ว่าบางคนเขาก็มองผมว่า สอนมากไปอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายตัวเองก็ล่มไปแต่ว่าผมอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะ
คนที่ว่าเหรอใครอ่ะ
ก็สอนไงหลายๆคนไงอย่างอาจารย์อีกคนนึงอ่ะเขาไปบอกว่าที่นี่มันเล็ก นะใส่ชุดเต็มยศนะไปตำหนักใหญ่ๆแล้วสุดท้ายตำหนักตัวเองก็ล่มไงอืมแต่เขาพูดกับอาจารย์โอ้ไงว่าเขามาไม่ได้ เขาติดตำงานตำหนักใหญ่นะใส่ชุดสีทองใส่แว่นตานะ
อืม
แล้วสุดท้ายอ่ะตำหนักก็ล่มสลายผมก็พูดขึ้นมาว่า ใหญ่เล็กมันไม่ได้สำคัญเลยมันสำคัญที่ว่าคนคนที่ถือตรงนั้นน่ะคุณมีวุฒิภาวะไหมเท่านั้นเองถ้าคุณมีวุฒิภาวะคุณ
อื ม
ช่วยคนจริงใจคุณไม่ไปหลอกเขาคุณไม่ไปวุ่นวายกับเขาคุณไม่ไปหาผลประโยชน์อะไรกับเขามากเกินไป ตัวคุณจะอยู่รอดปลอดภัยแต่เขาทำเขาไม่เชื่อผมนะก็หูทวนลมสุดท้ายล่มไปเยอะหลายที่ เอาละ
แล้วจะขอให้สอนอีกด้วย
ก็ผมสอนให้ไม่ได้แล้วเพราะว่าผมบอกแล้วว่าวิชาของดีมีครั้งเดียวแน่นะอ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามที่
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละครับ
ค่ะ
สำหรับรายการในรอบนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ